สวัสดีค่ะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวนะคะ ก็จะมี2อย่างนะคะทุกคนแต่เราเห็น ตรงนี้จริงๆเราต้องขอโทษจริงๆนะคะ อาจจะมีเสียงพี่เสียงน้องเล่นเกม Roblox กันนะคะอันดับแรกเลยทุกคนอายุเท่าไหร่ เล่นเกมอะไรชอบ Roblox ไหมชอบ Free Fire ไหมชอบเกมอะไรก็คอมเมนต์มาด้วยนะคะ อันที่หนึ่งเลย นี่ กล่องดินสอเรานะคะ มีสี่ปุ่มเลย แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นกระดานเฉยๆจะมาเปิด
ไอ้เหี้ยทุกคนในแมปมันช่วยกันยิงไอ้วอลกูแล้วเอ้ย
นี่ทุกคนดูสิสวยมากดินสอสองแท่งแล้วก็ ขอหันมาทางก่อน มา ก็จะมี อันนี้ก็จะแบบว่าแบบ เวลาแบบว่าอะไรนะเวลาแบบอะไรมันขาดเราก็ใช้อันนี้ได้ อันนี้ก็จะเป็นยางลบนะคะน่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้เราก็ชอบนะคะอันเนี้ย เราไม่เคยใช้ลบเลยนี่เอาออกมาได้ด้วย
เฮ้ยมีคนกำลังลุมยิงไอ้วอลกูอยู่
ดินสอเพิ่งซื้อใหม่เมื่อกี้นี้เลยเราเพิ่งไปเดินซื้อมาข้างบ้าน แท่งละ5 บาทค่ะ แล้วก็ดินสออันนี้เพราะว่าอันนี้เราใช้มานานละ เดี๋ยวเราขอเก็บของก่อนนะคะ ไปดูอย่างที่สองของเรากันเลยก็จะเป็นอันนี้นะคะสกุชชี่เราทำเองนี่ทำตั้ง2อันเนี่ยมันเกลตั้ง2อันดูนะ เดี๋ยวเราไปหยิบอีกหนึ่งก่อนมันปลิว มาแล้วค่ะทุกคน2อย่าง น่ารักมากดูสิแล้วก็จะเป็น นี่ครบแล้วนะคะทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ด้วย นะคะทุกคน ใครชอบคลิปนี้มั่งคะคลิปที่รีวิวของนะคะไม่ชอบก็ไม่เป็นไรไม่มีใครกดติดตามเราก็ไม่เป็นไรเราไม่ได้ซีเรียสเพราะผู้กดติดตามเราก็มีหลายคนแล้วค่ะทุกคนใครกดติดตามเราขอให้บ้านรวยขอให้
ไม่กูไม่เล่นกับมึงกูจะกลับเข้ามาช่วยกูแต่ทุกคนลุมยิงไอ้วอลกูล้านคนเลย
สุขภาพแข็งแรงขึ้น ขอให้มีพ่อแม่รัก ขอให้ตาชวดรักมาโดยตลอดขอให้มีแต่คน รักพวกคุณนะคะ ที่คนที่กดไลค์พวกหนูคนที่กดไลค์หนู ก็ขอให้บ้านรวยมีเงินใช้เยอะๆไปเรียนสูงๆแล้วก็ขอให้พ่อแม่รักนะคะ
บอกว่ากูโคตรเกลียด
งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะบ๊ายบายใครกดติดตามขอให้โชค